ทุกคนนะครับที่ให้ให้รับได้รับเกียรติมานะครับในคอร์สอาจารย์หมวย ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์หมวยนะครับที่ประสบความสำเร็จในการเป็นนักขายนะครับ ก็เรียกว่าขั้นเทพได้เลย ก็คือขายได้ทั้งสินค้าขายได้ทั้งระบบ ตอนนี้ก็คือมียอดขายแค่ส่วนตัวนะในบริษัทที่คิวทำงานอยู่ ไบโอบิวทีส เนี่ยที่ทำงานได้เดือนละประมาณ เป็นยอดรวมนะยังไม่หักต้นทุนเดือนประมาณ เจ็ดแสน บาท นะครับ ซึ่งซึ่งผ่านจากการฝึกฝนนี่แหละ จากอาจารย์หมวยสองปีแล้วนะฮะ อาจารย์จะดุแต่ว่ารักพวกเราก็เลยอยากให้ทุกคนนะคือเดินตามที่อาจารย์บอกนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแล้วกอดกันให้แน่นเลย ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะ ยิ่งกอดกันเท่าไหร่มันยิ่งอุ่นนะ มันจะชนะ ชนะทุกสภาวะข้างนอกเลยครับ เพราะอาจารย์หมวยจะสอนไว้สม่ำเสมอว่าคือจิตไม่ตกใจสู้นะครับ อะไรก็ผ่านไปได้นะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์หมวยอีกทีนึงนะครับ ครับ ก็วิตามินซีนะครับ เป็นอาหารเสริมที่คือมีอยู่ตามท้องตลาดเยอะมาก คิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ยี่ห้อที่เราพบกันนะครับ ผมก็จะมีทั้งที่จากผลไม้จากสารสกัด แล้วก็เป็นสังเคราะห์นะครับ แต่ที่ทำให้เราทานแล้วปลอดภัยมากที่สุดคือวิตามินที่มันได้จากนะครับผลไม้เลยจริงๆนะครับ ได้จากธรรมชาติ คือ ไบโอบิวทีส เนี่ยสินค้าตัว สอง ตัวแรกที่เราผลิตมาในรายอาหารเสริมก็คือคลอโรฟิลล์กับวิตามินซี เพราะวิตามินซีมันจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะครับของร่างกายเราตั้งแต่วัยเด็ก วัย วัยเรียนนะครับ วัยทำงาน แล้วก็วัยผู้ใหญ่สูงอายุทั้งหมดเลย เพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเจริญเติบโต เป็นส่วนหนึ่งของคอลลาเจนหรือชั้นผิวหนังเรานั่นเอง นะครับ ลองสังเกตดูเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าถ้าขาดวิตามินซีปุ๊บ เป็น เป็นปัญหาคือเลือดออกตามไรฟันนะครับ เหงือกก็คือคอลลาเจนนะครับ พอโครงสร้างของคอลลาเจนเสียปุ๊บ เลือดเลยออก ฟันก็ไม่แข็งแรง ผิวหนังก็จะเป็นจ้ำเลือดได้ง่าย การเจ็บป่วยก็ง่ายขึ้นนะครับ คือเราจึงต้องเสริมอยู่เป็นประจำ ของเราเนี่ยนะครับ ข้อแตกต่างเลยคือ <laughs> เดี๋ยวมีสองยี่ห้อวันนี้ อีกยี่ห้อหนึ่งจะหยิบให้ดู มีการอัดคลิปเรากลัว <laughs> เป็นยี่ห้อดังนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นผู้นำที่อยู่ข้างหน้าเนาะ
เราไม่เอ่ยชื่อเราไม่เอ่ยชื่อ
เพราะว่าเรามี อ่า มันจะมีอยากให้ดูว่าความแตกต่างนะครับ ว่าพอ อ่ะ ตอนนี้ดีกว่าครับ
ผู้ช่วยไหมคะ
อ่า ครับผมมา ตอนนี้มีครับได้เลยครับ
อ่า
หนึ่งเม็ด แล้วก็โต๊ะไหนดี อ่ะ ตอนนู้น อ่ะ พี่บรรลุ หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็อีกอันนี้หักไว้แล้วนะครับ อ่า นี่ครับ อีกหนึ่งเม็ด ไปข้างหน้าแบ่งกันดูนะครับ แล้วก็ของไบโอบิวทีส
ไม่รู้หยิบมากินมับเลย
นะครับ อย่าเพิ่งกินนะ เพราะเดี๋ยวเราจะขอคืน ขอคืน เอา ไบโอบิวทีส นะครับ ก็ จะลองลองดูแล้วส่งไปดูเปียกเหงื่อไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เราจะไว้ทดลองนะฮะของไบโอบิวทีสก็คือจะเป็นเม็ดสีชมพูแบบนี้นะครับอ่าลองดูว่าลองหักดูในเม็ดเม็ดที่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาจะมีเป็นฟิล์มพลาสติกเล็กๆเพื่อรักษาคุณภาพเอาไว้ให้สดใหม่นะครับแต่ไบโอบิวทีสเรา ใช้การผลิตที่บ่อย นะครับปีหนึ่งเรามียอดผลิตนะครับเป็นล้านเม็ด แล้วก็เราผลิตประมาณตอนนี้เฉลี่ยกับเกือบเดือนละครั้งแล้ว นะครับเพราะเราใช้การผลิตที่ไวในการรักษาคุณภาพนะครับแล้วก็เราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่ใช้อะเซโรลาเชอรี่คู่กับตัว ตัว Gluta ไทโอน ยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับประโยชน์ของ Gluta ไทโอนเนี่ยเขาทำให้วิตามินซีเนี่ยคงสภาพและดูดซึมในร่างกายได้นานถ้าใครทานวิตามินซีข้างนอกทั่วไปเนี่ยลองสังเกตดูปัสสาวะออกมาจะเป็นสีเข้ม นะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในร่างกายได้ไม่เกินสามชั่วโมงเขาก็ขับออกเพราะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำแต่ถ้าทานไบโอบิวทีสจะไม่เจอแบบนั้นนะครับเพราะเขาจะค่อยๆดูดซึมแล้วค่อยๆปลดปล่อยวิตามินซีนะครับสำคัญเลยคือทานวิตามินซีอย่างต่อเนื่องคือสุขภาพจะแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของสาวๆหนุ่มๆเนาะ เหมือนอย่างคิวตอนแรกๆก็เป็นหนุ่มพอโตขึ้นมาเป็นสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะอย่างที่บอกว่าการขับของเสียในร่างกายเนี่ยมันมีผลต่อระบบเลือดถ้าระบบเลือดเราสะอาดนั่นหมายถึงผิวพรรณที่ดีความอ่อนเยาว์ริ้วรอยตื้นขึ้นตัวหลักในการขับของเสียในร่างกายและปรับสมดุลตอบดังๆครับคืออะไร อืมตัวไหนสีนี้จำได้ไหม <laughs> นะ ตัวนี้คือยงเหิงนะครับคือการขับของเสียคิวบอกเลยว่า อย่างไม่ทานไม่ทาน คิวต้องมีเดือนหนึ่งขวดใหญ่บ้างสองขวดเล็กบ้างอันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าเราร่างกายเราเผาผลาญตัวเองอยู่ตลอดเวลานะเพื่อให้เกิดพลังงานเพื่อให้เราขับเคลื่อนตัวเองได้นะครับและเพื่อให้เกิดระบบย่อยระบบขับถ่ายแต่เมื่อไหร่ที่ของเสียในร่างกายเรามากเกินไปแล้วเราไม่ขับออกตามมาเลยครับความหมองคล้ำนะครับริ้วรอยนะครับแล้วก็ชราไวขึ้นผิวจะเสียนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ช่วยในการขับ คืออย่าง ไม่ต้องตวงอ่ะคือไม่ตวงเพราะมันหกแล้วมันเสียดายใช้มึกเอา <laughs> เคยไหมเคยเทไหมเทใส่แก้วแล้วมันจะหกอ่ะแล้วมันเสียดายใช้มึกเอา เนาะคือจริงๆแล้วมันไม่หกบางทีไอ้ที่ตวงอ่ะมันหกมันหายไปมากกว่าที่เราแบบโอ้โหจะเป๊ะนะใช้มึกเอานะครับก็คือก่อนนอนเนี่ยแล้วก็ทานไปเถอะนะครับผิวจะดีเพราะว่าทำงานเนี่ยอันนี้เป็นเป็นน้องน้องนักขายคือคนหนึ่งเนี่ยน้องก้อยจะรู้เลยคือทำงานตีสองตีสามทุกวันตื่นประมาณเจ็ดโมงแปดโมง ก็สามสิบสองแล้วว่าถ้าไม่ได้หยงเหิงอ่ะก็ไม่ได้สภาพเนี้ยนะครับ <laughs> บอกเลยว่าอันนี้คือตัวหลักที่เราทานนะฮะแล้วเอาตัววิตามินซีเข้าไปเพราะเมื่อไหร่ที่นอนดึกทำงานหนักเครียดนะครับ Gluta ในร่างกายไม่ผลิต Gluta ปกติผลิตจากตับเรา ถ้าตับไม่ผลิต Gluta นั่นก็คือความเสื่อมโทรมของเสียตกค้างที่ตับเยอะนะครับเราเสริมเข้าไปกับวิตามินซีตัวนี้ช่วยขับของเสียจากตับตับมีระบบในการหมุนเวียนขับของเสียทำให้เลือดเราสะอาด เมื่อเลือดสะอาดจับออกซิเจนได้ดีนะครับลองสังเกตถ้าทานวิตามินซีสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะจับออกซิเจนได้ดีใต้ตาจะเริ่มหายก่อนเลย นะครับออกซิเจนได้ดีระบบเผาผลาญกลับมาดีระบบย่อยดีฟื้นฟูดีส่วนต่างๆของร่างกายกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คิวท้าลองให้ทานเลยนะครับว่าช่วงไหนโทรมๆอย่างคิวทานวันหนึ่งสองเม็ดก็สี่เม็ดเพราะเราเป็นธรรมชาติคือผลไม้ทานต่อเนื่องได้ไม่อันตรายต่อตับต่อไตนะครับได้ทุกวัยเลยวันไหนนอนดึกสองเม็ดเลยครับตื่นมาเช้าก็สักหนึ่งเม็ดนะครับเพราะว่าถ้าเราทาน เราทานอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์แล้วส่วนใหญ่เหมือนอย่างคิวที่บ้านทำกับข้าวที่สิ่งมีชีวิตที่เป็นสีเขียวแทบจะมองไม่เห็นเลยตอนนี้ กินคลีน ไม่มีอะไรที่เป็นสีเขียวนะครับครับเรามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่าตะกี้ที่อยู่ในมือนะครับอ่าเป็นพี่พี่อะไรพี่พี่ไอใช่ไหมครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตนะครับก็คือเรามาดูเลยว่า
ได้ละเม็ดเมื่อกี้
ระหว่าง ไบโอบิวทีส นะครับเดี๋ยวขอเม็ดนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวให้น้องก้อยตำเนาะอ่านะครับอันนี้เราจะหักแล้วก็ให้ดูอ่าน้องก้อยใส่ถุงแล้วก็ ก้อยของยี่ห้อ เพราะว่าเดี๋ยวโดนหมายหัวไปที่พม่าเนี่ย คนพม่าสองร้อยกว่าคนเปลี่ยนเลยนะไม่กินกินแต่ตัวนี้ จริงเพราะเขาเห็นคือพอเราหักออกมานะครับมันจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวเคลือบเม็ดนะครับถ้าฉีกออกมาจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะตัวนี้คือตัวรักษาคุณภาพถ้าเป็นวิตามินแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้เพราะเขาผลิตปริมาณเป็นล้านล้านเม็ดถ้าเขาไม่ใช้ตัวสารเคลือบเม็ดที่เราเห็นแบบนี้นะครับเขาจะรักษาคุณภาพไม่ได้วิตามินจะเสื่อมนะฮะถ้ามันมากขึ้นล่ะ อย่างที่คิวบอกนะฮะ คือตัวนี้เราทานอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ แล้วส่วนใหญ่มีเยอะมากอุ้ยตามท้องตลาดนะครับอยากให้เห็นเลยว่ามันเป็นลักษณะนี้ นะฮะ อย่างที่คิวบอกว่า
อันนี้เราตามไปตรงตำๆใช่ไหม
ตามไปตรงตาม
ตรงตามไปตำๆใช่ไหม
ตามดูตอน
ตามต้อง
นางไห นางไหที่อยากให้เห็นชัดเจนคือตัวเนี้ยคือผู้ประกอบการส่วนใหญ่เขาจะใช้นะครับในการทำอาหารเสริมแล้วก็วิตามินต่างๆนะครับเพื่อรักษาคุณภาพ ไบโอบิวทีส เราผลิตไม่ได้มากเท่าเขาแต่เรารักษาคุณภาพในการผลิตให้มันใหม่ตลอดนะครับเพราะผู้บริโภคจะได้อยู่กับเรายาวๆนะฮะอันนี้ก็อีกเม็ดหนึ่งเนาะคิวให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวคิวจะตำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอขอซับออกหน่อย
ตำตำ
เพราะว่า
เดี๋ยวมันจะเสียงดังไปแล้ว นึกว่าใครตำส้มตำ
นะฮะคือต้องตำเพราะว่าจะได้ไวแต่ถ้าการทานในร่างกายไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันจะช้ากว่านะอ่ะน้องก้อยเทเลยอ่านะครับอันนี้ขอตำด้วยมุมนี้นะฮะ ก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าความแตกต่าง นี่ครับก็เทลงไปเลย
ไม่เห็นก็ลุกขึ้นมาดูได้นะคะถ้าอยากดู เออ ดูได้ดูได้
ข้างล่างข้างล่างงง
เออ ถ้าเราอยากรู้เราก็ลุกขึ้นมาดูนะคะ
เขาบอกว่าอาจารย์
อ่าความแตกต่าง
ก็ก็ก็นี่แหละก็ให้ลุกขึ้นมาดูไง
นะฮะ
ดูสีน้ำเลยนะคะ
เทียบ
ได้เห็นชัดเจน
อ่านี่นี่นี่ก็คือเราไม่ได้เอาใหม่นะก็คือจากที่หยิบขึ้นเลยแล้วก็ยังมีสารเคลือบเม็ดบางส่วนที่เราไม่ได้นี่นะครับ
ค่ะ
อ่านี่คือร่างกายของเรานะครับแล้วก็แก้วคือร่างกายน้ำก็คือระบบเลือดนะครับที่เราอยู่ในร่างกายนะครับอยากให้เห็นเห็นเลยอันนี้คือวิตามินซีที่เข้าร่างกายเราแล้ว
ตอนนี้เหมือนไทยมุงเลยนะคะ
อนุมูลอิสระนะครับ
นี่แหละถ่ายเลยนี่แหละ
อนุมูลอิสระคือของเสียในร่างกายเราเรามาลองดูว่ามันจะเกิดจากอะไรบ้างความเครียดนะครับนอนดึกอาหารเป็นพิษการทานระบบต่างๆหายใจคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเกิดอนุมูลอิสระขึ้นทั้งหมดนะครับอันนี้เรานับเลยนะครับหนึ่ง
ของจริง
สอง สาม สี่ ห้านะครับหกอ่าฮะอันนี้เรามาดูนะครับหนึ่ง
ห้าหยด
สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าหกเหมือนกันลองดูการจับของเสีย
เท่ากัน
นะครับ อันนี้ไบโอบิทีส เห็นไหมครับ อ่านะครับดูต่อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เออนี่
แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่ะสิบเอ็ดอ่ะ อ่ะดูนะครับ
อ่ะสิบสองด้วยอันนั้น
สิบสองนะดูนะครับ นี่คือการดักจับของเสียสารพิษทำไมทานแล้วสุขภาพเราดีแต่เรามาดูอีกตัวหนึ่งกับการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ คือถามว่ามีอีกได้ไหมได้นะครับสองสาม อ่าเยอะๆเลย
ดักของเสีย
นะฮะ นะฮะลองดูเลยว่าคือตัวนี้เขาจะค่อนข้างคงสภาพในร่างกายเรา
อืม
เห็นไหมครับเขาก็จะจับแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะทำไมคนที่เป็นหวัดบ่อยแล้วทานวิตามินซีแล้วค่อยๆดีขึ้นไม่ได้หายทันทีเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารเสริมเป็นผลไม้ที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีขึ้นเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ในการดักจับและกัดกินเชื้อโรครวมถึงเซลล์มะเร็งในร่างกายนะครับ Gluta ไทโอนคนที่มีปัญหาเรื่องตับขับของเสียได้ดีครับนะครับก็ดูอย่างถ้ามีอีกมีอีกนะครับเทียบกันไปเลยนะครับ นะครับบางทีนะครับการปลดปล่อยเขาจะค่อยๆทำงานเห็นไหมครับ คือคงสภาพได้นานนี่คือการจับแล้วก็ขับทิ้งจับแล้วขับทิ้งจับแล้วขับทิ้งนะครับแล้วเขายังไปอยู่ตามร่างกายของเราฉะนั้นคือเราจึงมั่นใจได้ว่าการทานต่อเนื่องเนี่ยครับไม่มีผลที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมหรือรับของเสียเข้าไปเพราะว่าตัวที่มีสารเคลือบเม็ดจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าร่างกายเราทานอะไรเข้าไปแล้วนานขนาดไหนนะครับอันนี้เลยบอกทุกคนเลยว่ามั่นใจทานได้นะครับแล้วก็ผิวดีคนที่เป็นสิวคิวการันตีเลยนะที่เป็นสิววัยรุ่นสิวสเตียรอยด์ใช้คู่กับมาร์กกินวิตามินซีนะสามเดือนหาย แล้ว เจ ซี หลายคนแล้วที่หาย
อ๋อ
มีมีน้องใหม่ น้องใหม่อ่ะนะครับนั่นอ่ะใช้แล้วหน้าเกลี้ยงเลยทั้งโฟมทั้งวิตามินซีตัวนี้คือต้านอนุมูลอิสระสิวก็คืออนุมูลอิสระนะครับผมนั้นโอเคไหมครับตัวนี้ครับโอเคครับก็ไม่ก็ลองดูไปเลยครับนี่บอกจริง
อ๋อน้อง โอเค อืม อืม
นะฮะ
ดัก
เห็นไหมครับ
ก็คือหนึ่งเม็ดเท่านั้นก็คือสามารถจับอนุมูลอิสระได้อย่างมหาศาล
นั่งนั่งนั่งที่เดิมเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ใครหายไหม
นะฮะมีเก้าอี้ใครหายไหม
ชีสอยู่ครับวิตตามินซี รู้สึกจะขึ้นผิดหูผิดตา
อ่ะใครยาใครยังอยู่ที่กับที่มือแล้วไม่รู้จะไปไหนส่งคืนค่ะส่งคืนค่ะ แหมรู้สึกไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะคะส่งคืนค่ะ
แอบกินแล้วค่ะพี่
กินไปแล้ว
คนจะทานก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวิตามินซีดักจับอนุ
ใช่นะอมเมื่อกี้